20 บาทครับ
เออฉันขอสแกนจ่ายนะคะ
สแกนไม่ได้ครับ
อะไรนะ นี่มายุคสมัยไหนแล้วอะ
เออซื้อของเขาไหมครับ ของเขาสแกนได้นะครับ
ตอนเนี้ยเขาจ่ายผ่านโทรศัพท์กันหมดแล้ว คุณขายแบบเนี้ยขายไม่ได้หรอก
เออ ไว้ผมมีเงินผมจะไปซื้อเครื่องใหม่ครับ
พี่ครับ ส้มโอนี้แบ่งขายไหมครับพอดีผมมีเงินแค่10 บาท
เออ ผมไม่มีมีดอะครับ เออพี่ครับ พี่เอาไปก่อนก็ได้ครับ ไว้พี่มีเงินแล้วพี่ค่อยมาจ่ายผมก็ได้ครับ
อืม งั้นเงินเดือนผมออกเดี๋ยวผมเอามาให้ก็ได้ครับพี่มาขายที่นี่วันไหนบ้างครับ
อ๋อ ถ้าฝนไม่ตกผมมาที่นี่ทุกวันเลยครับ ครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ครับ ฮัลโหลครับแม่ครับ วันนี้แม่ไม่ต้องรอผมกลับไปกินข้าวแล้วนะครับ รอผมกลับเดี๋ยวกับข้าวก็เย็นหมด เดี๋ยวผมขายนี่หมดแล้ว ผมจะกลับไปกินเองนะครับ ครับแม่
อันนี้ลูกเท่าไหร่คะ
อ๋อ20 บาทครับ
นี่ค่ะ
ผมไม่มีตังค์ทอนนะครับ พี่ครับ พี่มีตังค์ทอนไหมครับ
อ๋องั้นถ้าไม่มีเงินทอนไม่เป็นไรค่ะฉันไม่เอาแล้ว
เออพี่ครับ เออ พี่เอาไปก่อนก็ได้ครับ ไว้พี่มีตังค์ย่อยเมื่อไหร่ค่อยมาจ่ายผมก็ได้ครับ
งั้นก็ได้ค่ะงั้นคุณไม่ต้องกลัวนะคะบ้านฉันอยู่ใกล้ๆนี่เองเดี๋ยวฉันเอาเงินมาให้
ไม่เป็นไรครับ ทุกคนก็ต้องเจอในช่วงที่ไม่สะดวกเหมือนกัน
เธอนี่มันโง่จริงๆเลยนะ ไม่ทันไรก็เอาส้มโอให้คนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักไปตั้งสองลูกละ
เออ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมปลูกเองอ่ะ
เธออะมองโลกในแง่ดีเกินไปหรือเปล่า ไม่มีใครเขากลับมาเอาเงินให้เธอหรอก ไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวเธอจะยิ้มไม่ออก
นี่ คุณยังจะขายของอยู่หรือเปล่า
อ๋อขายครับขายครับ คุณมีเงินสดไหมครับ
ทำไม คุณคิดว่าฉันไม่มีเงินเหรอ
เออ ไม่ใช่ครับ พอดีผมไม่มีโทรศัพท์ครับ
แล้วที่ถืออยู่นั่น เป็นก้อนหินหรือไง
เออ มันสแกนไม่ได้
ขายผลไม้ด้วยกัน คุณดูเขาสิ มีเพียบพร้อมทุกอย่าง งั้น เดี๋ยวฉันเอาเงินมาให้แล้วกัน
พี่ครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมให้เขาสแกนจ่ายให้พี่ได้ไหมครับ
ทำไมต้องสแกนที่ฉัน เธอคิดอะไรกับฉันหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อไม่ใช่งั้นครับไม่ใช่งั้นครับคือผมจะให้เขาสแกนจ่ายให้พี่แล้วก็พี่เอาเงินสดให้ผมอะครับ
ขนาดคนซื้อยังไม่มีเงินสดเลย แล้วฉันจะเอาเงินสดที่ไหนมาให้เธอ
น้องครับ ถ้าน้องเชื่อใจพี่ เดี๋ยวให้ลูกค้าคนอื่นสแกนจ่ายให้พี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวพี่เอาเงินสดให้
อ๋อได้ครับได้ครับ ไม่ดีกว่าครับ กลัวว่าจะรบกวนพี่อ่ะ
บังเอิญวันนี้เป็นวันหยุดพอดี
ถ้าเขาหายไปอ่ะเธอจะไปตามหาเขาที่ไหน
เป็นไปไม่ได้หรอกครับ
เออเธอก็คอยดู
พี่คะส้มโอทั้งหมดเนี่ยขอเหมาหมดค่ะ
อ๋อได้ครับได้ครับ ทั้งหมด300 บาทครับ
ขอสแกนจ่ายได้ไหมคะ
เออ คือ
เอาเร็วๆสิ ที่บ้านฉันน่ะมีแขกรออยู่
เอองั้นคุณเอาไปก่อนก็ได้ครับไว้คุณมีเงินแล้วคุณค่อยมาจ่ายผมนะ
โอเค โอเค
เดี๋ยวเธอได้ร้องไห้เหมือนฉันว่าแน่
ฮัลโหลครับแม่ครับ ผมขายหมดแล้วนะครับแม่
แล้วขายได้เท่าไหร่ล่ะลูก
ขายได้600ครับแม่ เดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วนะครับ ครับ
รออะไรอีกล่ะ ไม่ขายยังเหลือของแต่นี่ไม่เหลืออะไรสักอย่าง ฉันเตือนเธอแล้ว เป็นไงล่ะ สังคมสมัยนี้ เชื่อใจไม่ได้สักคน
สแกนไม่ได้ครับ
อะไรนะ นี่มายุคสมัยไหนแล้วอะ
ไว้ผมมีเงินผมจะไปซื้อเครื่องใหม่ครับ พี่เอาไปก่อนก็ได้ครับ ไว้พี่มีเงินแล้วพี่ค่อยมาจ่ายผมก็ได้ครับ เออพี่ครับ เออ พี่เอาไปก่อนก็ได้ครับ ไว้พี่มีตังค์ย่อยเมื่อไหร่ค่อยมาจ่ายผมก็ได้ครับ
งั้นก็ได้ค่ะ
เอองั้นคุณเอาไปก่อนก็ได้ครับไว้คุณมีเงินแล้วคุณค่อยมาจ่ายผมนะ
โอเค โอเค
ถ้าเขาหายไปอ่ะเธอจะไปตามหาเขาที่ไหนเธอจะไปตามหาเขาที่ไหน ร้องไห้ไม่ออกเลยสิทีนี้
พี่ครับ รอก่อนครับ ผมยังไม่ได้จ่ายเงินพี่เลย
ไหนพี่บอกว่า เงินเดือนออกแล้วค่อยจ่ายให้ผมเองครับ
พอดีเจ้านายเขาจ่ายเงินเดือนก่อนนะครับ
อ๋อ ครับ
ของฉันด้วย ฉันยังไม่ได้จ่ายเลย คุณลืมไปแล้วเหรอ
ครับ
นี่ค่ะ300
ครับ
ของฉันด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย วันนี้เขาดวงดีเหมือนถูกหวยเลย ดูสิ ยิ้มหน้าบานเลยทีนี้